ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็อยู่กับเกม ROV นั่นเองนะครับผมแล้วผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีการเปลี่ยนชื่อสีนั่นเองนะครับผมในแบบเท่ๆนะครับวันนี้ก็เป็น ไอ ดี ลูกค้านะก็มีลูกค้ามาจ้างผมแบบเขาเรียกอะไรเปลี่ยนชื่อสีนะก็ถือว่าโอกาสนี้เลยก็แล้วกันนะมาทำคลิปให้ทุกคนดูด้วยนะครับผมจริงๆผมอาจจะสอนเร็วหน่อยไม่เชิงไม่เชิงสอนนะผมพามาดูวิธีกันเลยกันละกันนะเพราะว่าคลิปผมสอนผมมีเยอะแล้วนะครับแล้วสอนละเอียดมากนะครับผมนะก็ไปลองหาดูในช่องผมได้นะครับผมนะฮะก็โอเคซึ่งไอดีนี้เชี่ยหนึ่งร้อยสิบหกฮีโร่นะเอ่อสามร้อยแปดสิบสี่ skin นะครับเฮียโคตรเยอะนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมขอได้ไปคุยกับเอ่อเจ้าของไอดีก่อนนะว่าเขาจะเอาสีอะไรเอาชื่อแบบไหนนะครับผมเนาะ สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะทำชื่อสีนะครับผมนะและขี้เกียจทำเองหรือขี้เกียจโหลดแอปนะครับผมนะก็มันต้องใช้แอป จี จี นะครับผมนะแอป จี จี ไม่โดนแบนนะครับผมนะก็คือแบบโดนมา สามสี่ ปีแล้วคือเอ้ยไม่ใช่โดนทำมา สามสี่ ปีแล้วไม่มีใครโดนแบนเลยนะครับอันนี้นะฮะการันตีได้เลย ถึงเขาเรียกว่าถึงกฎมันจะมีบอกว่าเดี๋ยวใช้แอป จี จี จะโดนแบนนะครับผมนะแต่ว่ามันก็อารมณ์เหมือนโปรอ่ะเออเหมือนโปร ROV นะครับผมนะเออมันก็โปรไปก็ไปโดนแบนสักทีนะครับผมนะเกลื่อนเซิร์ฟเลยตอนนี้ แต่ว่าคนทำชื่อสีสามสี่ปีแล้วไม่โดนแบนนะครับอันนี้หมดกังวลได้เลยนะครับผมเนาะโอเค เดี๋ยวผมขอได้ไปคุยกับเจ้าของแป๊บนึงนะโอเคสำหรับใครที่สนใจนะครับผมขอขายของนิดนึงเดี๋ยวผมจะทิ้งไอดีเอ่อไอดีไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผมเนาะ โอเคฮะอันดับแรกนะครับนะก็ต้องมาเขียนโค้ดนะครับผมนะผมก๊อปโค้ดมาแล้วนะครับวันนี้ก็เนี่ยเขาต้องการชื่อนี้นะครับผมนี่ฮะแล้วก็จะมีวงแหวนพิเศษด้วยนะโอเคแป๊บนึง ไปหาแป๊บ โอเคฮะเขาจะเอาไอ้วงกลมด้วยนะครับผมนะเขาเรียกวงเล็บนะครับผมนะใส่ตรงนี้โอเคฮะแป๊บนึง ใส่ตรงนี้ฮะเขาแจ้งมาแล้วโอเคแล้วก็โค้ดสีนะครับนะต่อไปนะครับผมนะอันนี้ก็เขาต้องการเป็นสีชมพูกับสีดำนะครับผมนะโอเคก็โค้ดสีสามารถค้นค้นหาได้ตาม เอ่อ Google เลยนะครับผมเขียนไปโค้ดสีนะครับแล้วก็มาเลือกได้เลยนะเขาต้องการสีชมพูใช่ไหมสีชมพู เออเอ้ยเมื่อกี้นี่ไงสีชมพูก๊อปมาทั้งดุนเลยก็ได้นะครับผมนะนี่ก๊อปมาเลยนะฮะแล้วก็ไปเปลี่ยนนะครับผมนะตรงนี้ โอเคฮะแล้วก็ สีดำอ่าตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้โอเคนะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยโอเคก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือต้องดู อ่าเขาเรียกอะไรนะจำนวนตัวอักษรนะว่ามันมีเท่าไหร่นะครับผมนะอันนี้ โอเคตัวอักษรมีห้าสิบเอ็ดนะครับผมนะโอเคตัวนี้ก็กดทำการเปลี่ยนชื่อเลย โอเคไม่ต้องทำอะไรนะครับแล้วก็กด เอฟ จี มาเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะแล้วก็กดค้นหาไปตัวอักษรมีห้าสิบเอ็ดใช่ป่ะนะครับผมเนี่ยก็นี่ค้นหาไปเลยนะฮะแล้วก็ขออาจจะเร็วหน่อยนะครับผมนะก็เพราะว่าเป็น ไอ ดี ลูกค้านะมันช้าไม่ได้นะครับผมเนาะ โอเคแล้วก็ใส่เป็นห้าสิบสามนะครับผมนะคือเราต้องเว้นวรรคด้วยนะครับผมเนี่ยนี่ แล้วก็นี่ฮะแล้วก็เพิ่มขึ้นโอเค ไม่สนใจนะครับผมนะมาขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องพูดว่าสนใจฮะโอเคฮะหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเลย โอเคนะครับผมนะได้แล้วนะครับผมชื่อนี่ฮะก็เป็นชื่อสองสีแบบนี้นะครับผมนะนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ออกแอปได้เลยนะครับผมแล้วก็ ทำการแคปหน้าจอนะครับนะส่งลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับผมเนาะ โอเคแคปหน้าจอ แล้วก็ส่งให้ไป เอ้าเชี่ยเกิดปัญหาอะไรเชี่ยเอ้ยผมผมลืมสายฟ้าโอเคครับลูกค้าเขาเขาเน้นไอ้สายฟ้าด้านหลังนะครับผมนะเฮียแล้วผมลืมแล้วเขาบอกให้เปลี่ยนนะครับมีบัตรเหลือไหมอ่ะ ไอ้เชี่ยผมมัวแต่พูดนี่ไงโอ้มัวแต่อัดคลิปไง เอ้ยเขาโอเคโอเคเขามีบัตรเหลือน่าน่าจะมีบัตรเหลือนะ มีเปล่า เขาบอกว่าใส่ให้ได้ไหมน่าจะมีบัตรเลยผมถามก่อนมีบัตรไหมอ่ะไม่มีบัตรที่ซวยเลยนะ เฮ้ยเขาบอกบัตรมีเยอะโอ้แล้วก็เปลี่ยนตัว พี เป็นตัว พี ใหญ่โอเคครับผมมีเป็นร้อยใบเฮ้ยขนาดนั้นเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมถามแป๊บนึงสายฟ้าสีอะไรนะครับผมนะจริงๆราคานี้ผม แพงกว่าเดิมนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมลดให้ก็ได้เพราะผมทำผิดนะครับผมเนาะ สายฟ้า สีดำหรือสีชมพู สายฟ้าด้านหลังอะสีดำสีชมพู ชมพูโอเคสายฟ้าสีดำแล้วพีตัวใหญ่ฮะโอเค โอเคฮะเรามาหาสายฟ้ากันดีกว่านะครับผมนะสายฟ้าอยู่ไหนสายฟ้าสายฟ้า สายฟ้า อ่านี่ไงเจอแล้วเจอแล้วสายฟ้านี่ฮะโอเคกดก๊อปมาเลยครับผม โอเคฮะแล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้โอเคแล้วครับผมนะฮะ เสร็จแล้วปะ เฮ้ยลืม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 สีเชี่ยเกือบแล้วกู โอเคสีชมพูครับผมนะอันแรก แล้วก็สีดำ โอเคฮะน่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะก็นี่ฮะก็ดูอักษรนะฮะห้าสิบสองนะครับผมนี่ตัวอักษรห้าสิบสองเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอเช็คโค้ดแป๊บนึง มันถูกหรือเปล่าฮะเพราะว่าสามสีมันค่อนข้างจะลำบากนะครับผมนะมันต้องเช็คให้ถี่ถ้วน เดี๋ยวพลาดแล้วพลาดเลย เดี๋ยวซวย โอเคเดี๋ยวผมขอมาเช็คตรงช่องรูนแป๊บนึงนะครับผมนะเผื่อแบบโค้ดสีมันไม่ติดแล้วมันเจ๊งนะครับผมนะเดี๋ยวมันพังหมดนะครับผมขอแน่มาเช็คแป๊บนึงว่ามันทำงานหรือเปล่า มันสามารถมาตั้งในเอ่อโค้ดไอ้ตรงช่องรูนได้นะครับผมนะเพื่อมาเช็คสีเนาะ ไม่จำเป็นต้องแบบมาต้องเปลี่ยนชื่อเลยนะครับผมนะ อ่าได้นะครับเฮียโคตรสวยอ่ะดูดิ โอ้โหนะฮะชมพูแล้วก็ดำนะดูดิโคตรสวย โอ้โห โอเคถือว่าโค้ดทำงานนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อกันเลยดีกว่า โอเคเปลี่ยนชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะนี่ครับผม <coughs> เสร็จแล้วนะครับผมเชี่ยโคตรเท่ดูดิโอการนี้ผมแนะนำให้คิดมาเลยนะครับผมนะผมเห็นหลายคนแบบว่ามาให้ผมคิดนะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผม ผมแม่งแต่งชื่อไม่เก่งอ่ะเกสว่านะครับก็คิดมาเลยมันจะดีกว่านะครับสำหรับใครที่คิดจะมาจ้างผมนะก็คือบางทีแบบผมทำแบบไม่สวยอะไรอย่างนี้นะครับแบบไม่ถูกใจมันจะลำบากทีหลังนะครับผมนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็ แนะนำให้แบบว่าตั้งชื่อมาเลยนะครับผมนะเอาตัวอักษรอะไรมานะครับผมนะก็คือผมบอกไว้ก่อนนะครับตัวอักษรพิเศษเยอะมากมันจะไม่ได้นะครับผมนะเห็นหลายคนเขาแบบว่ามาตั้งทำตามแล้วแบบว่ามันตั้งไม่ได้นะเพราะว่าเราใส่อักษรพิเศษเยอะเกินนะครับผมแล้วมันก็จะไม่ได้นะครับผมนะนี่โอเคผมขออนุญาตแบบแคปรูปส่งให้เจ้าของแป๊บนึง โอเคฮะ เสร็จแล้วครับ อ้าวเขาหายไม่ไม่อยู่เหรอ น่าจะได้แล้วมั้ง ตรงโจทย์ทุกอย่างแล้ว เขาน่าจะไม่อยู่ปะไม่รู้เหมือนกันอันนี้ เอา โอเคนะก็ว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับนะก็คือชื่อสียังทำได้อยู่นะครับผมนะแล้วก็ไม่โดนแบนนะครับเพราะว่าไม่มีใครเคยโดนแบนเลยนะครับผมนะทำชื่อสีมานี้นะครับผมนะอันนี้ก็ โอเคสำหรับคลิปนี้บายผมนะเอ้ยลืมไปออก ไอ ดี ก่อน เขาน่าเขาไม่อ่านนะเขาน่าน่าจะเสร็จแล้วปะเสร็จเลยนะครับผมนะคงไม่มีอะไรแปลกละ โอเคฮะ เชี่ยแต่แม่งสวยจัดดูดิ โอเคฮะออก ไอ ดี ก่อน ดูดิโหชื่อสีสีชมพูเชี่ยโคตรเท่เลยโอเคเราเอาโอเคฮะบายครับผม